เอ่อเราได้รู้เรื่องของการใช้งาน Viewport ทรี ดี กันมาเยอะนะครับ แต่ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรายังที่ผมคิดว่า คุณยังสงสัยอยู่ก็คือเอ่อมี เอ่อมีอยู่อันนึงนะครับก็คือตัวจุดประประตรงกลางอันนี้นะครับ นี่คืออันนี้นะฮะ นะครับที่เป็นสีวงกลมสีสลับขาวแดงนะครับ มันคืออะไรนะครับ อันนี้เรียกว่า ทรี ดี Cursor นะครับ ทรี ดี Cursor มีความสำคัญตรงที่เอาไว้เป็นจุดอ้างอิง pivot ได้นะครับ หนึ่ง เอาไว้อ้างอิง pivot นะครับ อย่างเช่น อย่างนี้นะครับ เวลาหมุนก็สามารถจะอ้างอิงตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ คุณสมบัติเด่นของมันก็คือ เป็นตัวจุดเริ่มต้นในการสร้างวัตถุนะครับ อย่างเช่นเราจะแอดวัตถุ นะฮะ บางวัตถุเข้ามาใน พื้นที่การใช้งานนะครับ อย่างวงกลมเห็นไหมครับ มันจะเข้ามาอยู่ เป็นจุดศูนย์กลางของ วัตถุทันทีนะครับ เพราะว่าวัตถุได้มาตั้งนะครับ อ้างอิงจากจุดศูนย์กลางของวัตถุนะครับ มาไว้ที่จุดศูนย์กลางของ เอ่อตัว ทรี ดี Cursor นั่นเองนะฮะ พูดง่ายๆก็คือวัตถุจะสร้างตรงจุดที่ ทรี ดี Cursor อยู่นั่นเองนะครับ นี่คือความสำคัญของ ทรี ดี Cursor นะครับ นะฮะก็ ทรี ดี Cursor ก็จะมีลักษณะของ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะอยู่ โดยอ้างอิงระนาบ x y z นะครับนะฮะเห็นไหมฮะมันจะเหมือนเป็นวัตถุหนึ่งที่อยู่ภายใต้ระบบ x y z นะครับ แล้วก็มี cursor อีกตัวหนึ่งก็คือ cursor ที่ที่เป็นรูป ลูกศรเมาส์เหมือน Windows อันนี้ธรรมดา อันนี้คือ cursor ทู ดี นั่นเองนะครับ เอาไว้ทำ งานเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนวิวนะครับ เรื่องของการ เอ่อเลือก button ต่างๆ หรือการใช้ฟังก์ชันนะครับ หรือการใช้งาน tool ของโปรแกรมนั่นเอง การปรับเปลี่ยนหน้าตาก็ต้องใช้อันนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ Cursor ทรี ดี และ Cursor ทู ดี นะครับ